หนุ่มกรรชัยและแพรรี่ไพรวัลย์ถูกวัดไผ่ล้อมฟ้องกรณีกล่าวถึงหลวงพี่น้ำฝนในรายการโหนกระแส เรียกว่าเป็นมหากาพย์กันเลยทีเดียวครับกับกรณีที่แพรรี่ไพรวัลย์กับหลวงพี่น้ำฝน ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาโต้แย้งกันกรณีของหลวงพี่น้ำฝนเกี่ยวกับการทำวัตถุมงคล รวมถึงการทำณหน้าทอง ล่าสุดหลวงพี่น้ำฝนหรือพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมได้มอบอำนาจให้กับทางทนายความและไวยาวัจกรของวัดไผ่ล้อม ยื่นฟ้องคดีอาญาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากับแพรรี่ไพรวัลย์จำเลยที่ หนึ่ง และหนุ่มกรรชัยจำเลยที่ สี่ และผู้บริหารรวมทั้งหมด สิบ คน ซึ่งการฟ้องร้องดังกล่าวนี้ครับสืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา หนุ่มกรรชัยได้เชิญแพรรี่ไพรวัลย์และนายจตุรงค์มาในรายการโหนกระแส โดยมีหัวเรื่องว่าแพรรี่ฟาดกลับหลวงพี่น้ำฝน ปกป้องพระพยอม กรณีพระพยอมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเกี่ยวกับการเมือง และพาดพิงสถาบัน มีข้อความอันเป็นการร่วมกันหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา โดยแพรรี่ไพรวัลย์จำเลยที่หนึ่งกับพวกหมิ่นประมาทโจทก์โดยกล่าวหาโจทก์ใช้โอกาสที่พระพยอมออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองและดูหมิ่นสถาบัน มีประชาชนเข้ามาตำหนิติเตียน และโจทก์อาศัยจังหวะและโอกาสได้ทีขี่แพะไล่ ซึ่งหมายถึงการพูดซ้ำเติม พระพยอมเมื่อเพลียงพล้ำแสดงว่าโจทก์เป็นคนไม่ดี และหาว่าเป็นคนพาลไม่ควรไปทะเลาะด้วย โดยเปรียบเทียบว่าเอาทองไปรูกระเบื้อง เป็นคนละเมิดพระธรรมวินัย การลงหน้าหน้าทอง เป็นพระสายเวท และไสยศาสตร์ทำคุณไสย การปลูกเสกแมสมียัน เป็นการทำคุณไสย เป็นพระผู้ใช้เดรัจฉานวิชา เป็นพระที่ไม่น่าเลื่อมใส คงต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าทางแพรรี่ไพรวัลย์และหนุ่มกรรชัยจะออกมาเคลื่อนไหวกันอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคดีนี้จะออกมาเป็นอย่างไร